แซมเช้าละ
เดี๋ยวพี่ใหญ่ไปจัดการ
มา พี่ใหญ่มาจัดการเลย
มาเลย
โอ้ยมีกระเสาป่ะ
คนที่สองครับ
เอาไง
ได้ควายนะได้
มีกี่คนนะมีกี่คน
เก้า
9 คนคนละ20 บาท
มาเล่นนะยายแก้ว
ใครเข้าออกไปเลยครับ
มา
นี่เราก็ 10 คน
10 คน โอ้ยนึกว่าเข้าไปแล้ว โชคไม่ดี
เอ๊ะสงสัยได้ยิงรอบสามไปเลยน่ะ
ไปแล้วนะครับ2 คนครับ คนที่3ครับผ่านไปแล้วครับ3ผ่าน
พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวเอาเกมเล่นสามเกมแล้ว
คารู
4ผ่านครับ
ฉันมีแต่คงไม่ถึงสีเลย ไม่ใช่บนโลกลงแล้วลงจิ๊บปุ่น
5คนที่6
มันมีถ่ายทอดสดด้วยนะมีถ่ายทอดสดด้วยเนี่ย
ยายแก้วใจ ยายแก้วเออนะ
ไปแล้วครับโอเคครับเล่นเลยครับ
โอ้ถ้ามีปัญหาตึกห้วยสั้นยาวเนอะ
เอากลางเลยเช็คเปลี่ยนไปเลย ขวาหน่อยเอาขวาหน่อย
ไอ้โป้งแน่ ไอ้โป้งจะตีกับชิปหลอกกันแน่
ตีตะขวาหน่อยเสร็จ ยิงไปทางซ้าย ตีตะขวามาซ้าย
คนที่7
มันแก่เดี๋ยวถ้ารอบสองมันนี่มีไผ่เข้า
ยังไม่ตี
อันนี้เกี่ยวพลังก่อนบ่ยิงเมาโล เอาละเอาละเอาละ
เดี๋ยวลูกหลาน ยันสู้สู้
ยันพอนี้
เอาเดี๋ยวไม่ใช่แบบนี้
พอนี้พอนี้พอขวดนี้เล้งขวดนี้
โอเค สามเราไม่ไปไหน
พอขวาหน่อยขวาหน่อยเจ๊ทิ้งมาได้ละไป
สามทิ้งเอาแล้วสามทิ้ง
ฮะเอา
เมื่อคืนนี้เข้าเนี่ย
อันนี้บอกอันนี้เข้า
เอาละ